สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สมชาติสุนทราภิรมย์เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งนรีเวชวิทยา และเป็นแพทย์ประจำ Esperance Integrative Cancer Clinic นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องลดความเสี่ยงเลี่ยงมะเร็งร้ายนะครับ ก่อนอื่นเราคงจะต้องมารู้จักความเสี่ยงหรือ risk factor ของการเกิดมะเร็งก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มจาก common risk factor นะครับ ซึ่งเราคงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า บุหรี่เหล้า ไดเอท ความอ้วน การติดเชื้อ มลภาวะต่างๆ รังสี แล้วก็ยาบางชนิดเนี่ยเป็นความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งนะครับ แต่ถึงแม้เราพยายามที่จะเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้แล้ว มะเร็งก็ยังคงเกิดขึ้นนะครับ ก็เพราะว่ายังมีความเสี่ยงอื่น ซึ่งมักจะไม่ได้รับการกล่าวถึงนะครับ เช่น Immune System หรือระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเรานะครับ Heavy Metal หรือโลหะหนักในร่างกายของเรา gut Microbiota หรือว่าแบคทีเรียในลำไส้ของเรา และ Mitochondria Function นะครับ อันนี้เราจะ พูดถึงเรื่องของตัวพวก Untold Risk Factor ของ Cancer เหล่านี้นะครับ เริ่มจาก Immune System ก่อนนะครับ ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ ตรวจเช็ค ดักจับ แล้วก็ทำลายเซลล์ผิดปกติ ก่อนที่เซลล์ผิดปกติเหล่านี้จะกลายไปเป็นมะเร็งนะครับทำให้ร่างกายของเราไม่มีเซลล์ผิดปกติ เราจึงไม่เป็นมะเร็งนะครับ นอกจากนี้ ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเรายังทำหน้าที่ในการป้องกันการติดเชื้อไวรัส ทำให้ลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งที่มีสาเหตุจากเชื้อไวรัสได้นะครับ และช่วยป้องกันการเกิด การอักเสบในร่างกายของเรานะครับ ซึ่งการอักเสบก็เป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดมะเร็ง และ เซลล์ภูมิคุ้มกันของเรายังสามารถที่จะทำลายเซลล์มะเร็งได้โดยตรงนะครับ ดังนั้น ระบบภูมิคุ้มกันจึงเป็นปัจจัยที่สำคัญปัจจัยหนึ่งในการที่ป้องกันมะเร็งนะครับ ถ้าเซลล์ปกติในร่างกายของเรา ได้รับสารก่อมะเร็ง การติดเชื้อ รังสีหรือการอักเสบ ก็อาจจะทำให้เซลล์ปกติในร่างกายของเราเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นเซลล์ผิดปกติได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าร่างกายของเรามีระบบภูมิคุ้มกันที่ดี ที่สามารถที่จะดักจับและทำลายเซลล์ผิดปกติเหล่านี้ได้ทั้งหมด ก่อนที่เซลล์เหล่านี้จะกลายไปเป็นมะเร็ง ก็จะทำให้ร่างกายของเราไม่มีเซลล์มะเร็งนะครับ เราจึงไม่เป็นมะเร็ง แต่ถ้าระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเรามีความบกพร่อง ไม่สามารถที่จะดักจับและทำลายเซลล์ผิดปกติเหล่านี้ ปล่อยให้เซลล์ผิดปกติเหล่านี้เนี่ยพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ จนกลายไปเป็นเซลล์มะเร็งนะครับ ดังนั้นระบบภูมิคุ้มกันจึงเป็นปัจจัยที่สำคัญอันหนึ่งในการลดความเสี่ยงและป้องกันการเกิดมะเร็งนะครับ มีงานวิจัยที่น่าสนใจจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ โดยเขาทำการตรวจ NK activity ซึ่งก็คือการตรวจฟังก์ชันหรือการทำหน้าที่ในการทำลายเซลล์มะเร็งของ NK cell NK cell ก็คือเซลล์เม็ดเลือดขาวของเราที่ร่างกายเราใช้ในการทำลายเซลล์ผิดปกติและเซลล์มะเร็งต่างๆนะครับ โดยงานวิจัยนี้เขาตรวจ NK activity ในคนปกติ อายุตั้งแต่ 40 ถึง 80 ปีนะครับจำนวน 3,625 คน แล้วก็เขาจะแบ่งคนออกเป็น 3 กลุ่ม คือเป็นกลุ่มที่มี NK activity ต่ำ หมายถึงเซลล์ NK cell เนี่ยทำลายเซลล์มะเร็งได้ไม่ดี แล้วก็กลุ่มที่มี NK activity ปานกลาง ก็คือ NK cell ทำลายเซลล์มะเร็งได้ปานกลาง และคนที่มี NK activity สูง หมายถึง NK cell ของเขาทำลายเซลล์มะเร็งได้ค่อนข้างดีนะครับ และเขาก็ติดตามคน 3 กลุ่มนี้ไป 11 ปี เพื่อดูว่าคน 3 กลุ่มนี้มีคนที่เป็นมะเร็งแตกต่างกันหรือเปล่านะครับ เขาก็พบว่าในคนที่มี NK activity ต่ำเนี่ยหรือการทำงานของ NK cell ไม่ดีเนี่ยมีการเกิดมะเร็งมากกว่าในกลุ่มที่มี NK activity ปานกลางและ NK activity สูง อย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ เขาก็สรุปว่าคนที่มี NK activity ต่ำเนี่ยเป็นความเสี่ยงอันหนึ่งในการเกิดมะเร็งนะครับ หัวข้อถัดไปก็คือเรื่องของ heavy metal หรือว่าโลหะหนัก โลหะหนักเนี่ยเวลาที่มันเข้าไปในร่างกายของเราแล้ว มันทำให้เกิดอนุมูลอิสระในร่างกายทำให้เกิด DNA damage แล้วก็ยังรบกวนขบวนการตายของเซลล์นะครับ ดังนั้นจึงทำให้เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งนะครับ Gut microbiota Gut microbiota ก็คือตัวจุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ในลำไส้ของเรานะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราก็หมายถึงแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้ใหญ่นะครับ Gut microbiota เนี่ยมีความสำคัญมากกับชีวิตของเรานะครับ โดยเขามีผลต่อเมตาบอลิซึมในร่างกายของเรา มีผลต่อระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานะครับ นอกจากนี้ยังพบว่า gut microbiota เนี่ยมีบทบาทในการป้องกันการเกิดมะเร็ง มีบทบาทในการกระบวนการเกิดขึ้นของมะเร็ง และมีบทบาทในการรักษามะเร็งด้วยนะครับ ภาวะ dysbiosis เนี่ยหมายถึงภาวะที่มีการเสียสมดุลของแบคทีเรียในลำไส้นะครับ ซึ่งก็หมายถึงว่ามีแบคทีเรียที่ไม่ดีเจริญมากผิดปกติ และมีแบคทีเรียที่ดีเนี่ยน้อยกว่าปกตินะครับ ซึ่งภาวะ dysbiosis อันนี้จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเราเนี่ยทำงานแย่ลงนะครับ แล้วก็มีการอักเสบในร่างกายเพิ่มขึ้น ดังนั้นจึงทำให้เพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังพบว่ามีแบคทีเรียที่ดีบางตัวเนี่ยสามารถช่วยป้องกันมะเร็งได้นะครับ เช่น Lactobacillus species ซึ่งก็จะเป็นแบคทีเรียที่เราพบอยู่ในโยเกิร์ตนะครับ จะสามารถช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งได้นะครับ ในทางตรงกันข้าม แบคทีเรียที่ไม่ดีบางตัวก็สามารถทำให้เกิดมะเร็งได้นะครับ เช่น H. pylori ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่พบในกระเพาะอาหารนะครับ สามารถทำให้เกิดเรื่องของมะเร็งของกระเพาะอาหารได้นะครับ ดังนั้นการรักษาสมดุลของแบคทีเรียลำไส้จึงเป็นปัจจัยสำคัญอันหนึ่งในการลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งนะครับ ไมโตคอนเดรียฟังก์ชัน ไมโตคอนเดรียเนี่ยเป็นออร์แกเนลหนึ่งที่สำคัญในเซลล์นะครับทำหน้าที่ในการสร้างพลังงานให้เซลล์นะครับ โดยผ่านกระบวนการที่เรียกว่า cellular respiration หรือการหายใจระดับเซลล์นะครับ ซึ่ง ออตโต วอลเบิร์กนะครับ ซึ่งเป็น Nobel Prize winner ในปี 1931 เนี่ยเขาบอกว่ามะเร็งเนี่ย เกิดจากเซลล์ปกติของเราที่มีความผิดปกติในกระบวนการ cellular respiration ซึ่งเกิดจากการที่มีไมโตคอนเดรียทำงานผิดปกติ ทำให้ไม่สามารถที่จะสร้างพลังงานให้เพียงพอสำหรับเซลล์ที่จะดำรงชีวิตอยู่ ดังนั้นเซลล์ของเราจึงจำเป็นจะต้องมีการปรับตัวเปลี่ยนไปสร้างพลังงานโดยกระบวนการที่เรียกว่าการหมักหรือ fermentation ซึ่งกระบวนการหมักนี่ก็จะได้ by product ก็คือกรดแลคติก ซึ่งจะทำให้เซลล์มีสภาพเป็นกรด แล้วก็ถ้าเซลล์เราอยู่ในสภาพที่เป็นกรดแบบนี้ไปนานๆ เป็นปีเป็นปีหลายปี ก็จะทำให้เซลล์เนี่ยมีโอกาสที่จะเปลี่ยนไปเป็นเซลล์ผิดปกติ แล้วก็กลายไปเป็นเซลล์มะเร็งได้นะครับ ดังนั้นไมโตคอนเดรียจึงมีความสำคัญในการป้องกันการเกิดมะเร็งด้วยนะครับ มี การทดลองที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งแสดงความสำคัญของไมโตคอนเดรียในการป้องกันการเกิดมะเร็งนะครับ โดยเขาเริ่มต้นจากการที่เขานำเซลล์ปกติมานะครับ แล้วเขาก็เอาตัวนิวเคลียสของเซลล์ปกติออก แล้วก็ใส่นิวเคลียสของเซลล์มะเร็งเข้าไปนะครับ เพราะนั้นหมายถึงว่าตอนนี้เซลล์นี้มีนิวเคลียสที่ผิดปกติ ก็คือการที่มีการกลายพันธุ์ของยีนหรือ genetic mutation นะครับ แต่ว่ามีไมโตคอนเดรียที่ปกติ ซึ่งถ้ามะเร็งเกิดจากการที่มีการกลายพันธุ์ของยีนหรือ genetic mutation อย่างเดียวเนี่ย เซลล์นี้ก็ควรที่จะต้องเปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์มะเร็ง แต่เขาพบว่าหลังจากที่เซลล์นี้แบ่งเซลล์แล้วเนี่ย เซลล์ยังคงเป็นเซลล์ปกติอยู่ ถึงแม้ว่าจะยังมีนิวเคลียสที่ผิดปกติอยู่ก็ตามนะครับ ต่อจากนั้นเขาเอาเซลล์มะเร็งมาแล้วก็ remove เอานิวเคลียสของเซลล์มะเร็งออก แล้วก็ใส่นิวเคลียสของเซลล์ปกติเข้าไป เพราะฉะนั้นตอนนี้เซลล์นี้จะมีนิวเคลียสหรือ DNA หรือ genetic ที่ปกติ แต่ว่ามีไมโตคอนเดรียที่ผิดปกติ หลังจากเซลล์นี้แบ่งเซลล์ก็พบว่าเซลล์นี้กลายไปเป็นเซลล์มะเร็งนะครับ จากการทดลองนี้เราก็สรุปได้ว่าไมโตคอนเดรียที่ปกติเนี่ยสามารถช่วยป้องกันไม่ให้เซลล์ที่มีการกลายพันธุ์ของยีนหรือ genetic mutation เปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์มะเร็ง นอกจากนั้นการที่มีไมโตคอนเดรียที่ผิดปกติ สามารถเปลี่ยนแปลงนิวเคลียสที่ปกติให้กลายเป็นนิวเคลียสที่ผิดปกติและกลายไปเป็นเซลล์มะเร็งในที่สุดนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่าการทำงานของไมโตคอนเดรียเนี่ยมีความสำคัญมากในการช่วยป้องกันมะเร็งนะครับ ตอนนี้เรารู้จักเรื่องของ risk factor แล้วทั้ง common risk factor แล้วก็ untold risk factor ของมะเร็งนะครับ ตอนนี้แล้วถ้าเรารู้ความเสี่ยงแล้วเราสามารถที่จะตรวจมันได้ไหม ถ้าตรวจแล้วเราสามารถที่จะให้การรักษามันได้ไหมนะครับ ดูแลหรือทำอะไรได้ไหมที่จะลดความเสี่ยงลงนะครับ ที่ Esperance Clinic ของเรานะครับ เราสามารถที่จะตรวจหาความเสี่ยงต่างๆเหล่านี้นะครับ เพิ่มเติมจากการตรวจ คัดกรองมะเร็งประจำปีได้นะครับ โดยเราจะทำการตรวจ immune profile นะครับ หรือระบบภูมิคุ้มกันของเราว่าแข็งแรงดีหรือเปล่านะครับ ตรวจ heavy metal หรือโลหะหนักในร่างกายของเรานะครับ ตรวจเรื่องของ gut microbiota หรือสมดุลของแบคทีเรียในลำไส้นะครับ ตรวจเรื่องของการทำงานของไมโตคอนเดรียว่าดีอยู่หรือเปล่า ตรวจหาการอักเสบในร่างกายนะครับ แล้วก็ตรวจหาอนุมูลอิสระในร่างกาย ถ้าเราพบว่ามี part ใด part หนึ่งที่มีความผิดปกติเนี่ย เราสามารถให้การดูแลรักษาให้กลับมาทำงานเป็นปกติได้ ซึ่งก็จะสามารถช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งได้นะครับ เราเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเรา ใช้ไลฟ์สไตล์ที่ดี มีการกิน การอยู่ การนอนที่ดี มีการออกกำลังกาย มีการลดความเครียด ไม่เครียดกับชีวิตมาก พยายามลดปัจจัยเสี่ยงอย่างที่เราบอกมาแล้วนะครับ ร่วมกับการที่เรามี ระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ไม่มีโลหะหนักในร่างกาย มี แบคทีเรียในลำไส้ที่สมดุลนะครับ แล้วก็มีการทำงานของไมโตคอนเดรียที่ดีเนี่ยเราเชื่อว่าเราสามารถที่จะลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งลงได้ในระดับที่ต่ำที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ที่คลินิก Esperance เราเชื่อว่า มะเร็งเป็นโรคที่สามารถป้องกันได้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ